สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม GTA San นะครับผมอยู่ในเซิร์ฟ High and Low นะครับ วันนี้เราก็จะไปลาดตระเวน ดูก็ว่าวันวันหนึ่งของตำรวจโดนอะไรจากประชาชนกับนักเรียนบ้างครับ เอาละครับผมตอนนี้ก็เราไปโอยะก่อนนะครับผมเราไปดูโรงเรียนโอยะว่ามีอะไรเกิดขึ้นนะครับผม ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ ต้องรีบแล้วต้องรีบแล้วไปช้าไม่ได้ไปช้าไม่ได้ ต้องแตก โอ้ขี่รถอะไรของผมเนี่ยโอ้โหคนโง่เลยครับ ชิบหายแล้วไปช้าแน่นอนต้องรีบต้องรีบแล้ว เป็นตำรวจที่ดี ก็ต้องช่วยกันดูแลบ้านเมืองนะฮะ มาแล้วโอยะถึงแล้ว ไม่มีคนเลย สงสัยเราต้องไปซูซูรันกันนะครับ เราไปซูซูรันดีกว่า หวังว่าซูซูรันจะมีคนนะครับผม ให้เป็นการไม่เสียเวลาผมขอตัดไปตอนถึงซูซูรันนะครับผม มาถึงซูซูรันแล้วเราเข้าไปดูข้างในกันเถอะเขาทำอะไรกันน่า โอ้โห นั่นไง ตีกันจริงๆด้วย ต้องรีบเข้าไปห้ามแล้วครับผมเป็นหน้าที่ของตำรวจที่ดีครับผม ต้องเอาปืนเทเซอร์ออกมาก่อนครับเพื่อระงับเหตุ ทะเลาะกันวิวาทกันครับ หยุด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 ต้องสั่งหยุดแล้วครับตอนนี้ ถ้าผมสั่งหยุด 2-3 ครั้งแล้วเขาไม่ฟังนะครับผมจำเป็นต้องใช้เทเซอร์ยิงนะครับผม ตอนนี้นักเรียนก็หยุดตีกันไป แล้วนะครับผมไม่รู้ว่าจะตีกันอีกไหม ตอนนี้โอย่าเหมือนจะยืนยึดโรงเรียนของซูซูรันอยู่ครับนั่นไงครับตีกันอีกแล้ว ผมต้อง ใช้ปืนเทเซอร์ช็อตเพื่อเอา คนนี้ออกมาก่อนนะครับผม พอเขาเกือบตายแล้วอีกนิดเดียวเขาจะตายแล้วผมต้องรีบเอาออกมา เอาครับเอาเขาหนีจากโรงเรียนซูสลันกันเถอะ ผมว่าเขาน่าจะตายนะผม คนนี้ก็ห้าวเกิน จับเรื่องโอ้โหว่าผมจับอีก ผมไม่ได้จับผมจะช่วยอย่างนี้พูดอย่างงี้ พูดอย่างงี้ก็สวยดีน้องๆนี่ โอ้โหดู control รถไม่อยู่ครับผม ก็ปล่อยดิ อยากตายเหรออยากตายเหรอคะ อุตส่าห์ช่วย หาว่าผมจับอีก โอ้โหไม่ได้ขอดูครับทุกคน ผมอุตส่าห์ช่วยแล้วว่าผม เฮ้ย ผมเหนื่อยอะแบบนี้ก็เหนื่อยนะ ดูงี้ไม่ช่วยดีกว่า ไม่ได้ผมจะปล่อยเขาไปไม่ได้ผมต้องกลับไปดิมันเป็นหน้าที่ครับผม ก็ยังหล่อครับน้องๆ เอานักเรียนทุกคนตีกันอีกแล้วโอ้โห ผมระเบื่อจริงๆเลย สงสัยต้องหยุดอีกละ เซ็งเลยนักเรียนพวกนี้ หยุดครับหยุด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 มึงจะหยุดไหมอีกยี่เอ้ย ขอโทษที ห้ามตีกันนะครับผมคุณรู้ไหมพวกคุณจะตีกันทำไม ตอนนี้ผมจะไล่ นักเรียนโอยะกลับโรงเรียนแล้วผม ไม่รู้ว่าเขาจะฟังไหมเนี่ยกลับโรงเรียนไปเลยครับโอยะมาทำไม ถ้าไม่กลับผมต้องสงสัยต้องลากเข้าไป ไม่ไหวเลย เอาตีละ เหนื่อยจริงๆเลยนะครับเนี่ย หยุดหยุดครับอย่าตีอย่าตี เฮ้ยมาตีผมทำไมเนี่ยชิบหายละ โอ้โหมาตีผมอีก ทำร้ายเจ้าหน้าที่ได้ เดี๋ยวรู้กันเดี๋ยวรู้กัน โอ้ดู ไล่หัวผมดิ อยู่มาไล่หัวผมดิ โอ้โหจานเล่นแบบนี้ โอ้โหโอ้โห มันสตันนะเทเซอร์ยิงไม่ได้ สงสัยต้องหนีละ หนีไปดาดฟ้าก่อนละกัน เฮ้ย เหนื่อยจริงเลยไม่ตามมาด้วย เอาละครับทุกคนตอนนี้ผมก็จับผู้ต้องหามาได้แล้วนะครับผม แต่ว่า ผมจะเป็นต้อง ปรับอย่างเดียวครับแค่ค่าปรับนะครับผม ผมเอาเข้าคุกไม่ได้นะครับผมเพราะว่าการจำคุกมันบั๊กอยู่ครับมันไม่มีทำร้ายร่างกายตำรวจหรืออะไรเลยครับผม มันมีแต่สารยาเสพติดครับผม จ่ายเงินแทน ใช่ครับผมต้องจ่ายเงินแทนครับผมก็ตั้งใจอย่างนั้นอยู่แล้ว ก็ตั้งใจอยู่แล้วนะ ผมจะปรับเขา 4,000 นะครับผมนี่ลดสุดๆแล้วนะ เพราะว่าเขาโดนข้อหาทำร้ายร่างกายตำรวจกับเจตนาฆ่าตำรวจนะครับผม 4,000 มีไหมนะเป็นแอดมินคุมโปรด้วยดิคนเนี้ย ใช่ครับผมเพราะทำร้ายร่างกายตำรวจอ่ะน้องๆดูเขาทำดิครับถ้าฟังตั้งแต่แรกผมก็ปล่อยแล้ว โอ้โห ในตัวมี 2,000 อีกก็ไป ATM ไม่เอาก็ได้ครับผมเอา 2,000 ก็ได้ เฮ้ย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  พวกนี้มันมา BD เฉยเลย โห ไม่มีคุมโปรอีกคนก็ทักมา สองคนนี้มา BD เฉยเลย ช่างมันครับผมไปปล่อยมันก่อน โอ้โหผมจะพิมพ์คำสั่งอะไรเนี่ยลืมไปหมดละ ลืมผมจะปล่อยเขานี่นะเขาให้เงินผมแล้ว เรียบร้อยน้องๆ ดาวหมดยังครับตอนนี้ผมถามเขาว่าดาวหมดยัง น่าจะหมดแล้วเหรอครับ เอาละครับก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ผมหามุมปิดคลิปสวยๆแป๊บหนึ่งนะครับ ตรงไหนดีนะ ตรงนี้แล้วกัน เอาละครับทุกคนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และติดตามคลิปใหม่ของผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ